จบารมี
อธิษฐานบารมี
อธิษฐานบารมี
เมตตาบารมี
เมตตาบารมี
อุเบกขาบารมี
อุเบกขาบารมี
ทั้งสามสิบทัศ
ทั้งสามสิบทัศ
ให้บริสุทธิ์
ให้บริสุทธิ์
บรมวล
บรมวล
แล้วนำข้าพเจ้าทั้งหลาย
และนำข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้ามจากข้ามจากทะเลทุกข์
ข้ามจากทะเลทุกข์
การเกิดแก่เจ็บตาย
การเกิดแก่เจ็บตาย
ว่ายวนทนทุกข์
ว่ายวนทนทุกข์
อยู่ในโลกนี้
อยู่ในโลกนี้
ไม่มีที่สิ้นสุด
ไม่มีที่สิ้นสุด
ขอให้มีกำลัง
ขอให้มีกำลัง
ศรัทธา
ศรัทธา
กำลังคำเพียร
กำลังความเพียร
กำลังสติ
กำลังสติ
กำลังปัญญา
กำลังปัญญา
นำพาตนเอง
นำพาตนเอง
ญาติพี่น้อง
ญาติพี่น้อง
สรรพสัตว์ร่วมโลกทั้งหลาย
สรรพสัตว์ร่วมโลกทั้งหลาย
พ้นจากทุกข์
ให้พ้นจากทุกข์
ถึงบรมสุขยิ่ง
ถึงบรมสุขยิ่ง
ดิ่งเข้าสู่
ดิ่งเข้าสู่
อมตะ
อมตะ
พระนิพพาน
พระนิพพาน
ที่ไม่เกิดไม่ตาย
ที่ไม่เกิดไม่ตาย
เป็นอมตะพุทธะ
เป็นอมตะพุทธะ
อมตะธรรมะ
อมตะธรรมะ
อมตะสังฆะ
อมตะสังฆะ
ตราบเท่า
ตราบเท่า
เข้าสู่
เข้าสู่
พระนิพพาน
พระนิพพาน
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ
ตั้งใจรับพร แม่นางหยาดน้ำ หยาดแทนให้พระ